ชาดก ห้าร้อย ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่า ขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ นันทิวิสาลชาดก ชาดกว่าด้วย การใช้วาจาไพเราะ ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาลได้มีภิกษุหกรูป เรียกว่า พระฉัพพัคคีย์ เป็นผู้ไม่ตั้งใจประพฤติธรรม มักก่อเรื่องทะเลาะวิวาทอยู่เสมอ เป็นที่อิจหนาระอาใจแก่ภิกษุสงฆ์รูปอื่นๆ เมื่อความปรากฏถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงตรัสเรียกพระฉัพพัคคีย์มาตักเตือน ให้พระพุทธโอวาท องค์พระศาสดาทรงทราบเรื่องนี้ได้อย่างไรกันนะ ต้องเป็นพวกที่โดนเราเล่นงานตอนเช้ามาฟ้องแน่ๆเลย ดูก่อนเถิดภิกษุสงฆ์ผู้กล่าววาจาหยาบคาย ย่อมนำความวิบัติมาให้ตนเอง เพราะเขาย่อมไม่เป็นที่พอใจของใคร แม้แต่สัตว์เดรัจฉานเองก็ตาม แล้วพระองค์ก็ทรงระลึกชาติ ด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ ตรัสเล่านันทิวิสาลชาดก ขึ้นเป็นอุทาหรณ์ ยุคสมัยเมื่อพระเจ้าคันธาระครองราชสมบัติอยู่ ณ เมืองตักกศิลานั้น ยังมีพราหมณ์ผู้หนึ่ง เลี้ยงลูกโคไว้อย่างทะนุถนอม ดุจเลี้ยงบุตรของตนเอง โอ้ ช่างน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลย นันทิวิสาลลูกพ่อ โตวันโตคืนนะลูกนะ จากโคเล็กเด็กน้อยนานปีขึ้นก็กลายเป็นโคหนุ่ม กำยำด้วยกล้ามเนื้อ กีบเท้าและข้อเท้าที่แข็งแรง อ้าว นันทิวิสาล รอพ่อก่อนสิลูก วิ่งตามไม่ทันแล้วนี่ พ่อพักอยู่ตรงนั้นเถิด คราดพื้นนาแค่สี่ห้าไร่ แค่นี้สบายมาก ลูกทำเองได้จ้า เออ เอาอย่างนี้ก็ได้ลูก ขอบใจเจ้ามาก เดี๋ยวพ่อไปรับค่าจ้างก่อนแล้วกัน แล้วจะหาหญ้าสด ๆ งาม ๆ มาให้เจ้ากินนะลูกรัก พราหมณ์ชราอยู่ตัวคนเดียวแถมยังยากจนข้นแค้น ตาเฒ่ามีเพียงโคหนุ่มเท่านั้นที่คอยอยู่เคียงข้าง เขาทั้งสองสามารถรู้จิตใจและสื่อถึงกันได้ด้วยภาษาที่เข้าใจกันดี โถพ่อจ๋า พ่อทนอุตส่าห์เลี้ยงฉันโตมาขนาดนี้ คงเหน็ดเหนื่อยมากสินะ ฉันอยากตอบแทนบุญคุณพ่อจ้ะ ไม่เป็นไรหรอกลูก แค่เจ้าช่วยคราดพื้นนา กับรับจ้างลากเกวียนบ้าง ก็ถือว่าตอบแทนบุญคุณพ่อแล้วล่ะ ฉันอยากช่วยพ่อหาเงินได้มาก ๆ พ่อจะได้สบาย ลูกเอ๋ย เจ้าก็ช่วยงานสารพัดอยู่แล้วนี่ คิดจะทำอะไรให้พ่ออีกละเนี่ย ฉันคิดว่าฉันแข็งแรงพอที่พ่อจะไปท้าพนันลากเกวียนกับใคร ๆ ได้แล้วล่ะ เจ้านี่คิดจะให้พ่อรวยทางลัดเสียแล้วนะเนี่ย เอ้า ไหนลองว่ามาซิ ว่าจะทำยังไง ฉันอยากให้พ่อไปท้าเศรษฐีแห่งตักกศิลาของเรา ให้ฉันลากเกวียนจำนวนหนึ่งร้อยเล่มของเขา เดิมพันกันสักหนึ่งพันกหาปณะ โอ้ย ตั้งร้อยเล่มเกวียนเลยเหรอลูก แล้วเจ้าจะไหวเหรอลูก มันหนักนะเนี่ย ไหวสิจ๊ะพ่อ ให้เขาบรรทุกสิ่งของไว้เต็ม ๆ ทุกเล่มด้วยเลย บอกเขาด้วยนะพ่อ ว่าพ่อมีโคที่แข็งแรงที่สุดในตักกศิลา รับรองเขาสู้แน่ เพราะคนรวย ๆ อย่างเขาไม่ยอมให้ใครเหนือกว่าหรอกจ้ะ โอ้ ฉลาดหลักแหลมจริง ๆ ลูกพ่อ เช้ารุ่งขึ้นพราหมณ์เฒ่าก็นำโคนันทิวิสาลไปหาเศรษฐีเพื่อท้าพนัน “เฮ้ย โคอะไรจะวิเศษขนาดนั้น ฉันไม่เชื่อหรอกว่าจะมีโคตัวไหนสามารถลากเกวียนใส่ของได้ตั้งร้อยเล่มเกวียน แกขี้โม้หรือเปล่าตาเฒ่า “ข้าไม่ได้โม้จ้ะท่านเศรษฐี โคข้านี่สามารถทำได้จริง ๆ ไม่งั้นข้าจะกลับมาพนันกับท่านเศรษฐีรึ ถ้าแกมั่นใจอย่างนั้น ข้าจะรับพนันก็ได้ แต่ว่าแกมีเงินวางเดิมพันเท่าไหร่ว่ามา เงินที่ข้าเก็บสะสมไว้ทั้งหมด หนึ่งพันกหาปณะเนี่ย ข้ามั่นใจว่าไม่มีโคตัวไหนแข็งแรง แล้วก็เชื่อฟังได้ดีกว่าลูกข้าแน่ ๆ ท่านเศรษฐีอยากเข้าไปดูโคใกล้ ๆ ไหมล่ะ ดูสิ ข้าก็อยากเห็นเหมือนกัน ไหนล่ะโคของเจ้า นี่ไงท่านเศรษฐี โคนันทิวิสาลลูกของข้า หูยาวเรียวดุจปลายใบโพธิ์ เขาโง้งงอนเหมือนตรีนารายณ์ คอและเขาแกร่งดุจท่อนซุงเสาเรือน อืม ดูแข็งแรงก็จริง แต่ข้าไม่เชื่ออยู่ดีแหละว่ามันจะลากเกวียนได้ตั้งร้อยเล่มได้ นันทิวิสาลลูกข้าทำได้อยู่แล้ว อีกสามวัน เจ้านำโคนันทิวิสาลไปที่ลานกลางเมืองได้เลย ข้าจะรออยู่ที่นั่น ขอให้แข็งแรงสมกับคำคุยโม้ของเจ้าเถอะ ไม่อย่างนั้น หนึ่งพันกหาปณะโดนข้ากินแน่ ๆ เมื่อนัดหมายกันดีแล้ว พราหมณ์ก็นำโคตัวเก่งกลับบ้าน ตาเฒ่าใช้เวลาที่เหลือสามวัน รวบรวมเงินเก็บและยืมญาติมิตรมาสมทบจนได้ครบจำนวนหนึ่งพันกหาปณะ ในที่สุดก็ได้ครบ นันทิวิสาลมันจะทำได้จริงหรือเปล่านะ พรุ่งนี้คงจะได้รู้กัน ถึงแม้จะมั่นใจในความกตัญญูและกำลังของนันทิวิสาลสักเพียงใด แต่ด้วยฐานะยากจน พราหมณ์ก็จึงอดคิดมากไม่ได้ เฮ้ย ถ้าแพ้เขาขึ้นมาล่ะ ก็ไม่ต้องหมดตัวเลยหรือเรา การพนันนี่ไม่ดีจริงๆเลย ยังไม่ทันเริ่มก็กลุ้มใจซะแล้ว และแล้วเช้าวันประลองก็มาถึง โคหนุ่มก็ปลุกตาเฒ่าให้พาเข้าเมืองมายังลานแข่งขัน ชาวบ้านเมื่อรู้ข่าวก็มามุงดูการพนันนี้มากมาย มาแล้วมาแล้ว โอ้โห โคตัวนี้ไง พวกเรา นี่มันจะมาลากเกวียนเป็นร้อยเล่ม อะไรจะมีพลังมากขนาดนั้น ตาพราหมณ์เอ้ย เอาเงินมาทิ้งแท้ๆ แล้วที่ยืมข้าไปจะได้คืนไหมเนี่ย พ่ออย่าไปฟังเขาเลยนะ ข้าต่อทางเศรษฐี สิบต่อหนึ่ง ใครกล้าพนันไหม ถ้างั้นยี่สิบต่อหนึ่ง ข้าจะลองสักหนึ่งกากนึก อ้าว พูดเล่นแท้ๆ เจ้ายังกล้ามาลองอีก ได้ยินแล้วใช่ไหมตาเฒ่า อย่าให้แพ้เชียวนะ เงินพนันของข้าซื้อหญ้าได้ตั้งกำมือเชียวนะ หมั่นไส้คนพวกนี้จริงๆเลย ดูถูกข้าเกินไปแล้ว เดี๋ยวก็ขวิดซะหรอก โอ๊ย ตาเฒ่า โคเจ้าเอาแต่กินหญ้ากลางทุ่งนา จะเอาแรงที่ไหนมาลากเกวียนขนาดนี้ แค่น้ำผึ้งสักหยด เนยสักก้อนก็ไม่เคยได้กินได้ดม จะเอาอะไรมาเพิ่มแรง ไปกันเถอะลูกพ่อ อย่าไปฟังคำชาวบ้านเขาเลย เจ้าตั้งใจให้ดีเถอะ เราต้องมีชัยชนะแน่ๆ จ้ะพ่อ พราหมณ์แก่ได้แต่ปลอบใจนันทิวิสาลไปเช่นนั้นเอง แท้จริงแล้วตัวเองก็ไม่เชื่อในความสามารถของนันทิวิสาลเช่นกัน เฮ้ย หมดตัวแน่ๆ ฉัน เมื่อพราหมณ์เฒ่ากับโคนันทิวิสาลเดินมาถึงเกวียนหนึ่งร้อยเล่มก็ตกใจ โอ้ย เกวียนทุกเล่มบรรทุกหินไว้จนเต็มเลย โอ้ย ตายแล้วลูกพ่อจะลากไหวหรือนี่ เป็นไงตาเฒ่า เหงื่อแตกเลยล่ะสิ อยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องหมดตัว คืนที่ผ่านมาพราหมณ์เฒ่านอนไม่หลับเพราะกลัวแพ้ พอเช้าขึ้นมาถูกเยาะเย้ยถากถางก็เริ่มเสียดายเงิน เพราะแน่ใจว่าอาจจะแพ้ พอขึ้นนั่งบนเกวียนที่ผูกไว้ยาวเหยียด เห็นนันทิวิสาลยืนนิ่งก็ยิ่งใจเสีย จนสัญญาณกลองจบแล้ว เกวียนก็ยังไม่ขยับ โอ้ย ทำไมไม่ขยับเลยล่ะเนี่ย เสียหมดตัวเลยแน่ๆเรา พราหมณ์เฒ่าเกิดความกังวลกลัวแพ้ ความรู้สึกอายและเสียดายเงินก็บันดาลให้เขาเกิดโทสะ เฮ้ย ทำไมไม่ลากเกวียนไปล่ะ เจ้านันทิวิสาล เจ้าโคเกเร ไม่ได้เรื่อง ลากเกวียนไปเดี๋ยวนี้นะ เจ้าโคขี้โกง เจ้าขี้โม้ลากไป โธ่โว้ย พ่อ พ่อจ๋า ทำไมพ่อพูดกับฉันอย่างนี้ ในทันทีที่ตาเฒ่าเผลอออกคำสั่งด้วยอารมณ์โกรธ เกวียนที่เริ่มขยับก็พลันหยุดนิ่งสนิท เพราะโคหมดกำลังใจ สิ่งที่เคลื่อนไหวกลับเป็นน้ำตาโคผู้กตัญญู รินไหลอาบแก้มแทนคำตอบว่าเสียใจมากขนาดไหน เสียงที่ดังรอบข้างก็กลับเย้ยหยันมากกว่าเก่า เจ้าโคมันไม่ได้เรื่องเลย ขี้โม้ทั้งเจ้าและก็โคนั่นแหละ ไปไถนาอย่างเดิมไป ไปกินหญ้าอย่างเดิมไป พราหมณ์ชราแพ้พนันหมดตัว กลับมากลัดกลุ้มตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่เป็นอันกินข้าวกินปลา โอ้ย แล้วนี่เราจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้เขาละเนี่ย แล้วจะมีหน้าไปเจอชาวบ้านได้ยังไงไม่น่าเลย พ่อจ๋า หลับหรือยังจ๊ะพ่อ ข้าถูกหลอกให้เสียพนันจนหมดตัว จะมีอารมณ์นอนหลับไหวรึ แล้วนี่เจ้ามาทำไม มีอะไรจะโกหกข้าอีก โถ พ่อจ๋า พ่อ ก็รู้นี่นา ว่าฉันไม่เคยหลอก ไม่เคยโกหกพ่อ หรือพ่อว่าฉันเคยเกเรอย่างที่พ่อว่าหรือจ๊ะ ก็ไม่ ไม่เคย ไม่เคยเลย คำพูดของโคนันทิวิสาลทำให้พราหมณ์สำนึก เจ้าไม่เคยเกเร ไม่เคยโกง ไม่เคยโม้หรอกลูกเอ๋ย พ่อเองที่ผิด โกรธแล้วก็กลัวจนขาดสติ เผลอพูดไม่ดีกับเจ้าไป พ่อขอโทษนะลูก พ่อเสียใจ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพ่อ พ่ออย่าเสียใจไปเลยนะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ พ่อมั่นใจเถอะ เกวียนร้อยเล่ม ฉันลากได้อยู่แล้ว ครั้งที่แล้ว ฉันสิ้นแรงเพราะหมดกำลังใจ แต่ครั้งหน้าไม่แพ้แน่ๆพ่อ พ่อไปพนันกับท่านเศรษฐีใหม่นะ ท่านเศรษฐีท่านจะรับคำท้าเหรอลูก ครั้งที่แล้วเราก็แพ้มาหยกๆนะ โถพ่อ เราก็เพิ่มเงินพนันสิจ๊ะ เป็นสองพันกหาปณะไปเลย ครั้งนี้พ่อต้องพูดดีๆให้กำลังใจฉันนะ ได้สิลูก ไปเถอะ เราจะไปแก้ตัวกันใหม่ วันรุ่งขึ้น การประลองกำลังโคก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง ท่ามกลางบรรยากาศเดิม ผู้ชมต่างดูเป็นเรื่องขบขันที่ลานประลอง พราหมณ์นำโคนันทิวิสาลเข้าเทียมเกวียนเล่มแรก ครั้งนี้ตาเฒ่าพูดจาไพเราะให้กำลังใจนันทิวิสาลลูกรักของเขา ลูกเอ๋ย เกวียนตั้งร้อยเล่มนี้บรรทุกหินและทรายหนักมากเลยนะลูก ลูกค่อยๆลากไป พ่อจะเอาใจช่วยนะลูกนะ ครั้งนี้เจ้าโคได้กำลังใจจากพราหมณ์ทำให้มีพลังใจมากมาย ประกอบกับชาวบ้านเมื่อเห็นภาพของพราหมณ์ที่พูดจาไพเราะ ให้กำลังใจโคของเขา จากที่เคยขบขันก็เกิดความประทับใจ พลอยให้กำลังใจเจ้าโคไปด้วย โคผู้กตัญญูรู้คุณออกแรงลากจนล้อเกวียนเริ่มหมุน เกวียนทุกเล่มก็เคลื่อนที่ตามๆกัน เสียงเชียร์ก็ดังขึ้น ไชโย ไชโย เกวียนเคลื่อนที่แล้ว โคนันทิวิสาลยอดไปเลยลูก ท่านเศรษฐี เตรียมเงินไว้ให้ตาเฒ่าได้เลยนะ แค่ร้อยเล่มเกวียน สบาย เศรษฐีมอบเงินเดิมพันให้พราหมณ์ ทั้งยังกล่าวชื่นชมโคนันทิวิสาลไม่ขาดปาก รางวัลแห่งวาจาไพเราะครั้งนั้น นอกจากเกียรติที่ชาวตักกศิลาได้ชื่นชมแล้ว ยังเป็นการทำดีที่กลายเป็นมรดกที่ชาวเมืองกระทำตามต่อๆกันมาอีกนานแสนนาน ข้อคิดจากชาดก แม้คนที่กตัญญูรู้คุณ ตั้งใจจะทดแทนคุณ ยอมทำตามใจเราทุกอย่าง ก็ยิ่งมีสิ่งที่เขาทนไม่ได้คือ ถ้อยคำที่ไม่ไพเราะ คำพูดที่เสียดแทงใจ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าการไหนๆ ใครๆก็ไม่ควรพูดคำหยาบเลย ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดกห้าร้อยชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ